สวัสดีครับพี่ก้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้ก็กิจกรรม CC ครั้งที่ 3 วันที่ 11 นะครับ ก็ดันเดิมนะครับ BROKEN PATH นะครับ ดันนี้คล้ายกับของเดิมมากๆเลยนะครับ วิธีที่เราเล่นกันเมื่อสมัยดั้งเดิม บางคนอาจจะจำได้นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองดูนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาไกด์เช่นเดิมนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในวันนี้นะครับก็คือแมงมุมระเบิดนะครับ ซึ่งมันจะเป็นป้ายบังคับด้วย ซึ่งวันนี้ก็เอาไปด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่ยากนะครับ ก็ต้องใช้จังหวะนิดนึงนะครับ มาดูกัน ป้ายที่พี่ใช้นะครับ วันนี้ 1 ก็คือป้ายที่เขาบังคับนะครับ พวกแมงมุมระเบิดนะครับ HP เพิ่มขึ้น 150% นะครับ แล้วก็ Attack แรงขึ้น 80% รวมถึงไม่สามารถติดใบและก็ซ่อนตัวไปด้วยนะครับ ป้ายที่2นะครับศัตรูทุกตัวโจมตีแรงขึ้น 15% นะครับ ป้ายที่ 3 พวกเรา HP ลดลง 25% นะครับ แล้วก็ศัตรูทุกตัวนะครับ Defense เพิ่มขึ้น 150% แล้วก็โจมตีเร็วขึ้น 50 หน่วยนะครับ พระเอกวันนี้นะครับเราจะให้พื้นร้อนนะครับจัดการให้เราหมดเลยนะครับ เราเพียงแค่ยื้อศัตรูให้อยู่ในช่วงนั้นให้ได้นานที่สุดก็พอนะครับ ซึ่งจริงด่านนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ และนี่คือตัวละครที่พี่ใช้นะครับ ตัวเด่นที่สุดในวันนี้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ก็คือสายผลักนะครับ วันนี้พี่ใช้น้องชอนครับ skill ตั้งแต่เลเวล 4 เป็นต้นไปได้หมดนะครับ ตัวที่เด่นตัวที่ 2 ในวันนี้นะครับก็คือกราเวลนะครับ ก็จะเอามายื้อพวกแมงมุมนะครับ ให้อยู่บนพื้นร้อน อย่าให้มันไปถึงพวก defender นะครับ ไม่งั้นตายกันหมดนะฮะ มาดูตัวละครทั่วไปนะครับ ใช้เคอเรียเป็น vanguard นะครับ แล้วก็ defender ที่เป็นตัวหลักนะครับ ใช้ 3 ตัวนะครับ พี่ใช้สปอตนะครับ พี่ใช้กัมมี่ พี่ใช้คูล่านะครับ ขอให้มี 1 ตัวเป็นตัว heal นะครับ ที่อยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ด้านบนถ้ามี heal 2ตัวเหมือนพี่นี่ก็โอเคก็ได้นะครับ เหมือนก็ได้ ใช้ตัว heal 2ตัวนะครับ ใช้เป็น Performer นะครับ แล้วก็น้องเมอร์นะครับ heal หมู่ 1 ตัว heal เดี่ยว 1 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ออคิดนะครับ เอามา slow นิดนึงนะครับ จะทำให้พวก defender ทำงานได้เบาลงนะครับ รวมถึงจะเอามา slow พวกแมงมุมด้วยนะครับ เผื่อถ้าเกิดพลาดขึ้นมาก็จะมีช่องให้เราเล่นได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็พี่ขอบีเกิลอีก1ตัวมาเป็นตัวสำรองให้กราเวลนะครับ เพราะว่ากราเวลอ่ะบล็อกได้ 1 บางจังหวะต้องบล็อก2นะครับ ดังนั้นบีเกิลเนี่ยก็เอามาเสริมบางจังหวะนะครับ ดังนั้นควรจะเอาไปด้วยนะครับ สัก1ตัวอะไรก็ได้ เริ่มเกมนะครับ พี่วางเคอเรียตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้องชอนะครับเอา skill ที่ 1 มาผลักขึ้นด้านบนนะครับ ก็ skill level 4เป็นต้นไปนะครับถ้า master 3ได้ก็จะง่ายในช่วงท้ายๆนะครับแล้วก็พี่เอากัมมี่วางตำแหน่งนี้นะครับถ้าไม่ได้เอาเป็น Defender สาย heal ขอที่มั่นใจแข็งแกร่งนิดหนึ่งนะครับตามด้วยออคิดนะครับตำแหน่งนี้ชี้ขึ้นด้านบนนะครับ คือถ้ามีออคิดเนี่ย กัมมี่จะเบางานจะเบามากนะครับ แล้วก็เมื่อแมงมุมมานะครับเมื่อผลักขึ้นมาข้างบนเนี่ยน้องดูนะถ้าแมงมุมมันเดินถึงพื้นร้อนแล้วนะครับให้เอากราเวลลงไป แตะนะครับเผอิญว่าพี่ช้าไปแมงมุมมันไม่ติดบล็อกกราเวลนะครับดังนั้นช็อตนี้ต้องใช้ตัวสำรองนะครับไม่ทันไรก็ต้องใช้แล้วนะบีเกิลนะครับก็ต้องยอมสละนะครับ <laughs> ไม่งั้น เละ แล้วก็เอา Defender ตัวหลักของเรานะครับวางตำแหน่งนี้นะครับคูล่านะครับจะต้องพบกับพวกตัวอ้วนแดงนะครับถึง2ตัวนะครับตรงนี้ขอให้แข็งนิดหนึ่งนะครับขอแข็งกว่ากัมมี่นะขอแข็งกว่าตำแหน่งของกัมมี่นะครับ เอาเคอเรียออกนะครับเอาสปอตเข้าไปแทนนะครับตำแหน่งนี้ขอเป็น Defender สาย heal นะครับ แล้วก็แมงมุมมันจะมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็เอากราเวลนะครับไปยื้อแมงมุมให้เหยียบพื้นร้อนนะครับ กาเวลลงไปยื้อแมงมุมนะครับกี่ตัวแล้วเนี่ย ห้ามให้แมงมุมหลุดไปแม้แต่ตัวเดียวนะครับหลุดไปตัวเดียวปุ๊บฝั่งซ้ายกระจุยหมดนะฮะตรงนั้น <laughs> พยายามใช้สมาธินิดหนึ่งนะครับแมงมุมน่ากลัวสุดนะครับฉากนี้ สเต็ปเดิมนะครับ จังหวะนี้ฮิวนิดนึงนะครับเพราะว่าอ้วนแดงค่อนข้างจะดุเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้ากด skill คูล่าได้ก็กดนะครับ อย่าลืมดูสปอตด้วยนะครับกด skill heal ของสปอตนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับช่วงนี้แมงมุมมันจะมากระชั้นชิดกันนิดนึงนะครับ บางทีเนี่ยกราเวลมาไม่ทันนะครับก็อาจจะใช้ตัวสำรองของเราตอนนี้ตัวสำรองเราก็จะมีเคอเรียกับบีเกิลนะครับ ช็อตนี้นะครับน้องชอส่งตัวที่มี barrier กับแมงมุมมาพร้อมกันนะครับอย่างนี้กาเวลเอาไม่อยู่อันนี้คือหน้าที่ที่เราเอาบีเกิลมานะครับคือช็อตอย่างนี้มันจะมีอยู่เรื่อยๆนะครับก็พยายามดูนิดนึงถ้ามันมา2ก็เอาบีเกิลลงหรือเคอเรียก็ได้นะครับถ้ามา1เอากาเวลไปนะครับ และนี่คือช่วงสุดท้ายแล้วนะครับจะมีอ้วนแดงลงมาข้างล่างน้องชอจะต้องผลักประมาณ 2-3 ครั้งนะครับถ้าสปอตลังไม่ไหวนะครับเราก็เอาเคอเรียไปตามนะครับถ้าเคอเรียไม่ไหวเราก็เอากาเวลไปตามนะครับหรือตัวสำรองอื่นๆนะฮะ แล้วก็หมดแล้วครับ save แล้วนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับก็ผ่านได้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับเอาละวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอไปเตรียมการทำคลิปอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปที่2นะครับวันนี้ก็ขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับวันนี้พี่ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ